แพท พาวเวอร์แพท เอ่ยปาก ปลื้มศิลปินคนนี้มาก ตั้งแต่อยู่เรือนจำ ก้าวออกมาจากเรือนจำพร้อมเรียนรู้การใช้ชีวิตใหม่แทบทั้งหมดสำหรับอดีตนักร้องรุ่นใหม่ แพท พาวเวอร์แพท หรือแพท วรยศ ซึ่งนอกจากความเปลี่ยนแปลงของสภาพสังคมแล้ว หนุ่มแพทยังต้องเปิดใจเรียนรู้ และต้องอัปเดตความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี เปิดโลกโซเชียล มี ไอ จี ให้แฟนๆ ได้คอยติดตามและให้กำลังใจ แต่งานนี้ใครจะไปรู้ว่าหนุ่มแพทไม่เคยเซลฟี่มาก่อน งานนี้ในรายการดัง เกลือวันเดอร์ เลยขอร่วมแชร์ภาพประทับใจ เซลฟี่โดยฝีมือพี่แพทเป็นครั้งแรกกลางรายการ ก่อนจะมานั่งคุยถึงผลงานเพลงที่เจ้าตัวไม่เคยทิ้ง แม้ใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ จนแต่งเพลงได้เป็นร้อยๆเพลง ไม่พูดเปล่าเจ้าตัวงัดกีตาร์มาครวญเพลงที่แต่งให้ฟัง เล่นเอาพิธีกรเกลือถึงกับน้ำตาซึม นอกจากแต่งเพลงแล้วรายการยังแอบไปสืบรู้มาว่าตอนอยู่ในเรือนจำ แพทชอบเพลงของหนุ่มอะตอมชนกรรมมากๆ งานนี้เลยมีการทำเซอร์ไพรส์ด้วยการเชิญหนุ่มอะตอมออกมาร้องเพลงคู่กันกลางรายการซะเลย ห้ามพลาดรายการวันที่ สิบหก มกราคมนี้ ตอน สี่ทุ่มสิบห้านาที ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด